วันพระใหญ่5วัน ห้ามขาย อยู่นะครับ แล้วก็มีข้อยกเว้นตาม5เรื่องที่ผมได้นำเรียนไป5สถานที่ ผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันมาฆบูชา วิสาขบูชา อาสาฬหบูชา เข้าพรรษาและออกพรรษา อันนี้ห้าม แต่มีข้อยกเว้นดังนี้ เรื่องแรกคือการขายในอาคารที่ให้บริการแก่ผู้โดยสารภายในสนามบิน ที่ให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศ 2. การขายในสถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการ ข้อ 3. การขายในสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการ ที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หรือบริเวณที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ทั้งนี้ตามที่รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ประกาศกำหนดโดยคำแนะนำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ข้อ 4 นะครับ การขายในโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรม ข้อ 5 การขายในสถานที่ซึ่งจัดกิจกรรมพิเศษระดับชาติหรือนานาชาติ และมีคนจำนวนมากไปร่วมกันทำกิจกรรมตามรายชื่อ สถานที่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนด โดยคำแนะนำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬา ข้อ 4 นะครับ ผู้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามข้อ 3 ต้องจัดให้มีการคัดกรอง และมาตรการที่จำเป็นเพื่อการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม และความปลอดภัยของประชาชน และการจำกัดการเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชน ทั้งนี้คณะกรรมการยังได้พิจารณาในเรื่องของการ ผ่อนปลนเพื่อแก้ไขปรับปรุงอีก2เรื่องนะครับ ก็คือการผ่อนปลนให้ สามารถ ขายและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณโถงสถานีรถไฟกรุงเทพครับ แล้วก็ภายในสถานที่รถไฟกรุงเทพหรือกรณีที่มีการเช่าเหมากระบวนรถไฟ เรื่องที่2ก็มีการพิจารณาตั้งคณะทำงาน ประกอบการพิจารณาในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งวันนี้ได้พบว่า เราจะดูความเหมาะสมและความถูกต้องนะครับ ในเรื่องของการมาตรการต่างๆนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่การห้ามหรือการส่งเสริมนะครับ แต่จะให้ไปศึกษาดูถึงผลกระทบต่างๆนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ได้ประชุมไปนะครับ ก็สรุปว่า วันพระใหญ่5วัน ห้ามขายอยู่นะครับ แล้วก็มีข้อยกเว้นตาม5เรื่องที่ผมได้นำเรียนไป5สถานที่ ซึ่งส่วนมากก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นที่โรงแรม นะครับ
เรื่องระยะเวลาการขายที่ห้ามขายในช่วงวันนะฮะอันนี้ยังคงไว้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม
มาตรการผ่อนปลนตรงนี้จะทันกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ไหมครับ
เทศกาลสงกรานต์นี้ไม่มีวันพระใหญ่นะครับเทศกาลสงกรานต์นี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นวันพระใหญ่จะเริ่มจริงๆก็ 11 พฤษภาคม นะครับซึ่งมาตรการนี้ออกทันนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ